สวัสดีครับ พบกับ Hobby Nerd อีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้เราก็จะมารีวิว Action Figure นะครับ Shredder จากซีรีส์ Nickelodeon Teenage Mutant Ninja Turtle นะครับอ่า Limited Edition สองพันสิบสาม สินค้าจาก Playmates Toys นะครับ นะครับตัวสินค้าตัวนี้นี่ก็จะเป็นสินค้า Limited Edition ปี สองพันสิบสาม นะครับผมก็ถ้าจำไม่ผิดไม่แน่ใจว่า วางจำหน่ายใน เอส ดี ซี ซี หรือเปล่า San Diego Comic Con หรือเปล่านะครับผมแต่ว่าเป็นสินค้า Limited Edition เป็นตัวตัวหรือภาษาบ้านเราง่ายๆคือตัวพิเศษนะฮะก็ตัวสินค้าก็ออกมานานแล้วนะฮะก็หากล่องคมๆกริบๆนี่ก็ยากนะฮะก็สภาพกล่องก็เยินหน่อยแต่ว่าเรื่องโปรเทคนี่มันทำหน้าที่ของมันได้สุดแล้วนะฮะก็ ดีไซน์นะฮะก็จะเป็น โทนที่แบบดูขรึมๆจริงจังจริงจังนะแล้วก็จะมีสปอต ยู วี บางบางจุดนะตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ย ไอ้ตรงที่เป็นสีเขียวเนี่ยจะสปอต ยู วี ไว้นะฮะแล้วก็โทนหนักไปทางสีดำนะครับผมแล้วก็มีตัวโลโก้แล้วก็มีอ่าเป็น ภาพของหมวกคุโรคาบุโตะนะครับเป็นหมวกของ Shredder นะครับผมเป็น ซี จี นะฮะก็ดูสวยดีนะครับมีโลโก้ Playmate ตรงนี้นะฮะเหมาะสำหรับเด็กอายุ สอง ปีขึ้นไปนะครับก็ยังมีการใช้ ลายกราฟฟิตี้ของ โทนเรื่องของอ่า Animated Series ชุดนี้นะฮะก็จะเป็นแบบ สีเขียวนะฮะพ่นสเปรย์ด้านข้างอย่างนี้นะฮะบนพื้นดำนะครับผมแล้วก็ข้างบนก็จะเขียนว่า Shredder นะครับ สองพันสิบสาม Limited Edition นะฮะ Collectible Figure นะครับผมแล้วก็ด้านหลังก็จะลงประวัตินะครับผม Shredder นะครับ ก็จะมีบอกว่าชื่อเดิมของเขาคือโอโอโรกุซากินะครับผมแล้วก็ สัญชาตินะประเทศกำเนิดก็คือญี่ปุ่นนะฮะ เผ่าพันธุ์มนุษย์นะฮะสปีชีส์มนุษย์นะฮะ แล้วก็มีสถานะเป็นเจ้าแห่งอาชญากรรมนะฮะ แล้วก็อยู่ ทีมของอยู่ฝั่งฟุตแคลนนะครับผมแล้วก็ อาวุธก็คือเกาะใบมีดนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะด้านใต้นะครับผม ก็จะมีลิขสิทธิ์ สองพันสิบสาม นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ โอ้ราคาเดิมนี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า สำหรับ figure size นี้ก็ถือว่าราคาแรงอยู่นะแต่ว่ามันก็เป็น นะ Limited Edition นะฮะนำจะจำหน่ายโดย Kido Pacific นะครับผม อ่า นะ มีประเทศว่าสั่งผลิตไม่ได้บอกว่าผลิตในประเทศไหนนะฮะ ประมาณนี้นะครับแต่ก็ made in China นี่แหละนะฮะก็ คำเตือนนะฮะห้ามเด็กต่ำกว่าสามปีเล่นนะฮะ เอาราวนี้ นะครับ เอาละเดี๋ยวเรามีตกหล่นตรงไหนไม่มีละเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านี่เอ่อผมได้มาในราคาที่ต่ำกว่า <laughs> ต่ำกว่าราคาเต็มนะเพราะว่าผมซื้อช่วงปีใหม่ปีที่แล้วไอ้ไอ้นี่ เออช่วงต้นปีนี่แหละนะฮะก็ได้มาในราคาสองร้อยกว่าบาทนะครับผม อันฮะก็ แกะออกมาเนี่ยก็เจอถาดพลาสติกสีดำนะฮะ อ่าแล้วก็จะมีคู่มือนะครับผม คู่มือก็จะเป็น art style นะครับเป็นรูปของ เต่านินจาจากแอนิเมชันนะฮะ อ่ะเปิดมาก็จะมี wave แรกนะครับผม ตอนนี้ผมมีสี่ตัวนี้มี Metalhead นะฮะ และที่เหลือขาดหมดเลยนะใครมีก็ทักด้วยนะอันนี้ก็จะเป็น อ่า action figure แบบข้อต่อสปริงนะที่แบบขยับแล้วมันจะมีลากเสียงนะแบบ อะไรเงี้ยนะฮะแบบสู้กันอะไรเงี้ยนี่เคยวางกัดเกลื่อนตามห้างเราเมื่อ เราสิบสองพันสิบสอง สิบสามนะแล้วก็เนี่ย playset เนี่ยผมอยากได้มากนะครับผม แต่ว่านะฮะมันใหญ่มากแล้วก็มันไม่น่าจะมีขายในบ้านเราด้วยนะฮะหายากพอสมควรนะฮะอันนี้ก็ roleplay นะฮะ playset เอ่อเออเขาเรียกว่า roleplay แหละนะฮะก็ประมาณ ดี เอ็กซ์ เข็มขัดไรเดอร์บ้านเรานะฮะแล้วก็จะมี ดาบของลีโอนะฮะเรืองแสงได้นะครับ อ่ะด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็น playset นะครับผมตอนนี้นะที่ผมได้นะในในภาพเนี่ยขาดแค่นี้เดียวนะที่เหลืออ่าได้ได้มาหมดแล้วคิดว่าจะรีวิว เร็วๆนี้นะจะบอกให้ อ่ะมาดูที่ ถาดพลาสติกนะฮะก็จะ เอ่อ ไม่ค่อยได้เห็นสินค้าที่แบบทำขายอเมริกาซึ่งจริงๆ Playmate นี่ก็เป็นบริษัท สำนักงาน ใหญ่อยู่ฮ่องกงนะฮะแต่ว่าก็ขายเน้นขายที่ตลาดใหญ่คือสหรัฐอเมริกาเนาะ ก็ เป็นการใช้แบบว่าพลาสติกครอบเอานะฮะซึ่ง ของเล่นของอเมริกาเนี่ยจะไม่ค่อยมีอะไรสไตล์นี้สักเท่าไหร่นะปกติจะแบบอ่ามีรัดด้ายรัดเชือกรัดเอ็นนะฮะ คือเอาใส่ถาดแต่ว่าไม่มีไอ้พลาสติกครอบแบบพอดีอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าญี่ปุ่นที่เป็นอย่างนี้กันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็จะเห็นหน้าของโอโรกุซากินะครับแล้วก็หมวกคุโรคาบุโตะนี่ก็จะถอดแยกนะครับเห็นสวมใส่ได้นะฮะแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะแกะกันนะครับเดี๋ยว ถาดพลาสติกเนี่ยก็จะมีเทปนะฮะ เทป เอ่อติดอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ แกะมาอ๋อนี่เราก็จะมีฟิ figure นะครับแล้วก็มี ฐานนะฮะฐานเป็นพลาสติกค่อนข้าง ดีเลยทีเดียวนะครับก็จะพิมพ์ว่า SHREDDER นะครับ แล้วก็หมวกคุโรคาบุโตะนะฮะ นี่นะฮะก็ชุบโครเมียมนะฮะวิบวับวิบวับเลย นะครับเอาละเดี๋ยวเราไปรีวิวกัน เอานะฮะมาดูที่รายละเอียดตัว figure กันนะครับตัวนี้จัดได้ว่าเป็นตัวที่เนื้องานดีกว่า action figure โดยทั่วไปนะฮะก็ไม่แปลกนะฮะทำไมราคาเต็มมันถึงแพงกว่า อ่า basic figure ทั่วไปนะฮะงานสีค่อนข้างเนียบกว่าแล้วก็มีการ เคลือบโครเมียมนะฮะแต่ว่าโครเมียมเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้ามือมีเหงื่อมีอะไรจับสักพักมันก็จะลอกล่อนนะฮะอ่ะมาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะหัวนะฮะก็เป็นการนะฮะถอดอ่าหมวกคุโรคาบุโตะนะฮะ สวมทับเข้าไปในหัวของโอโรกุซากินะฮะหรือ SHREDDER นะฮะ เนี่ยนะฮะก็พอสวมแล้วเนี่ยมันก็ ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างเท่เลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ตัว figure นี้ก็จะเป็น figure เวอร์ชั่นที่สองนะฮะเวอร์ชั่นแรกของภาคนี้เนี่ยก็จะมีความเหมือนเต่านินจานะฮะก็คือปั้นออกมาแบบว่าดูแบบดุดันแบบดูเป็น comic เลยนะฮะดูแบบแบบว่าไม่ได้อิงตามแอนิเมชันเลยนะครับอันนี้ก็จะอิงตามแอนิเมชันหน่อยนึง เอ้ยพอสมควรเลยนะอย่างกับหน้าของโอโรกุซากิเนี่ยก็ เป๊ะเลยนะฮะแต่ว่าตัวเวอร์ชันก่อนจะถอดจะถอดอ่าหน้ากากไม่ได้นะ แล้วก็ เนี่ยนะฮะ detail นะฮะการทำเป็นอ่ารอยไหม้นะฮะ นะฮะค่อนข้างมีความละเอียดเลยนะ ตาเล็กนิดเดียวเนี่ยตัดเส้นด้วยนะฮะ คือพูดง่ายๆการลงสีเนี่ยดีกว่าตัวเล็กๆเยอะเลยนะครับผมเนี่ยนะฮะ ถือว่าสวยเลยนะครับแล้วก็หมวกที่สวมไปก็ค่อนข้างจะแน่นหนาในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมเนี่ยพอหันไปเนี่ยหันตาม นะฮะแล้วก็จะเห็นดิ ตัวหมวกเนี่ยจะเป็นพลาสติกแบบเหมือนเป็น เอ บี เอส นะฮะก็จะเป็นแบบว่าแข็งๆหน่อยแล้วก็จะเห็นรอยเกล็ดตัดตรงนี้นะฮะเกล็ดตัดพลาสติกนะครับผมเนี่ยนะฮะส่วนเกราะก็จะเนี่ยชุบโครเมียมนะครับผม สังเกตว่าจะมีรอยประประประกบนะฮะก็คือแบบว่าเป็น part เหมือนพลาสติกโมเดลนะฮะแล้วเขาก็จะมามาประกอบอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัว body นะฮะก็ตัวชุดนะฮะก็จะเป็นสีออกม่วง ม่วงเข้มๆม่วงออกดำๆนะฮะก็เป็นแบบสีด้านนะค่อนข้างสวยเลยนะครับ แล้วก็ในส่วน กล้ามเนื้อก็ปั้นออกมาได้ค่อนข้างดีนะ อาจจะมีสีเลอะบ้างนิดหน่อยแต่ว่า ตัวสีดีกว่าเยอะเลยดดีกว่าตัวปกติเยอะเลยนะครับผมชุดชุดเกราะนี่ก็จะมีแบบ นะฮะพ่น พ่นแบบเป็นสีเงินเมทัลลิกบนพื้นสีเทานะฮะ ถือว่าทำมาดีแล้วก็ตรงสัญลักษณ์ตรงไอ สายคาดเอวนะฮะก็จะ ทาออกมาได้เป๊ะเลยนะฮะแต่จะมีสีลอกนิดนิดหนึ่งนะฮะ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเนี่ย เกาะเอ่อช่วงสะโพกนะฮะก็ทำมาได้ได้ค่อนข้างดีนะแล้วก็เท้าก็จะยาวๆหน่อยนะครับผม นะฮะแล้วก็ ใบมีดที่ออกมานะฮะก็จะทำออกมาได้ค่อนข้างดีแต่ว่าไม่ได้คมนะเพราะมันยังเป็นของที่ให้เด็กเล่นอยู่นะครับ กรงกรงเล็บเนี่ยก็จะมีความแบบ อิงตามในแอนิเมชันนะฮะคือใหญ่ใหญ่แบบใหญ่ดูจนประหลาดนะฮะ ใหญ่จนประหลาดเลยนะครับแล้วก็ใต้เท้าเนี่ยกลวงนะฮะ แล้วก็จะมี ลิขสิทธิ์นะฮะ ผลิตในเมืองจีนนะครับผม แล้วก็มีรูตรงนี้นะฮะคล้าย เหมือนของ Snake Weed นะกลวงนะฮะแล้วก็ ผ้าคลุมนะฮะก็มีการทำริ้วทำความฉีกขาดนะเหมือนแบบกล้ำศึกมาพอสมควรเลยนะฮะแล้วก็จะเป็นสีม่วงด้านนะทำมาดีอยู่ นะครับแล้วก็ที่สำคัญนี่คือนะฮะมันนิ่มลงก็ถอดออกได้นะฮะมันจะมีอ่าร่องเดือยอยู่ตรง เอ่อตรงข้างหลังนะฮะ ปักอยู่ตรงนี้นะครับผมแต่ว่าด้านด้านหลังก็จะเป็นแบบว่าเป็นผ้านะฮะเป็นเป็นเป็นสาย สายสะพายแล้วก็มีห่วงนะฮะรัดเกาะไว้นะฮะแต่ว่าไม่ได้ทำสี นะครับก็โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนฐานนะครับก็ ทำออกมาเป็น ฝาท่อระบายน้ำนะฮะถ้าใครดูในแอนิเมชันนะฮะก็ฉากเปิดก็จะเห็นฝาท่ออย่างนี้นะฮะแล้วก็จะมีโลโก้ Teenage Mutant Ninja Turtle นะฮะ แล้วก็มีช่องเป็นแบบว่าเรียบๆแล้วก็มีสกรีนนะฮะคำว่า SHREDDER นะฮะ SHREDDER นะครับแล้วก็จะมีเดือยนะฮะตรงนี้นะครับผมแล้วก็ด้านหลังก็จะเรียบๆนะฮะก็จะมีลิขสิทธิ์พิมพ์ไว้นะครับปี สองพันสิบสาม นะครับ V อะไรเนี่ย Viacom นะฮะ นะฮะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเดือยนะครับผมแล้วก็ เนี่ยที่เห็นในเอ่อพวก action figure ฝรั่งทุกตัวนะก็ที่ที่ที่มีรูเนี่ยก็เพราะเพื่อเอามาทำอย่างเงี้ยนะฮะก็คือเอามาเสียบเวลาจัดไดโอรามาเนี่ยมันก็จะทำให้ สามารถยืนได้อย่างมั่นคงนะนี่นะฮะ ก็ถือว่าแต่ว่า รู้สึกว่าด้วยขาความฉีกของขานะฮะที่แบบพยายามจะดันเข้ายังไงมันก็ ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะฮะก็คือแบบว่าพูดง่ายเหมือนแบบ body เขาจัดมาให้ยืนขาทางอย่างนี้นะถึงจะ balance นะฮะ ก็เลยทำให้ไม่สามารถยืนบนฐานได้อย่างเต็มที่สักเท่าไหร่นักนะครับ มาดูในส่วนจุดขยับกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าจุดขยับเนี่ยทำออกมาได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมก็คือมันเป็นตัวที่ได้อย่างเสียอย่างมาจาก ตัวเวอร์ชันแรกนะฮะ ตัวเวอร์ชันแรกเนี่ยก็คือว่าแขน ตรงข้อศอกพับได้นะครับผม แต่ว่าส่วนขาเนี่ยจะกางพับไม่ได้ แต่ตัวนี้ส่วนขาเนี่ยกางพับได้ แต่แขนปั้นเป็นชิ้นเดียวนะฮะ อ่ะดูจุดขยับกัน นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดไปเป็นส่วนๆเลยก็คืออ่ะหัวนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะคัดจอยนะ ก็เดี๋ยวผมจะถอดให้เห็นชัดๆนะฮะ ก็คือเป็นคัดจอยนะฮะ หมุนได้อย่างนี้นะฮะ หมุนหมุนได้รอบแหละ แต่ว่ามันติดนะฮะ ก็ไม่ใช่บอจอยนะ อ่ะสวม พอสวมหมวกเนี่ยก็ เวลาหันเนี่ยหมวกมันก็จะมีความพอดีหันตามได้นะฮะ ตรงนี้จะเป็นบานพับนะฮะ ยื่นเพื่อแบบทำให้วงแขนเนี่ยขยับได้อิสระนะครับ แขนนะฮะก็หมุนได้รอบนะฮะ แต่ว่ามันก็ติด นะฮะ ติดผ้าคลุมอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วถอดผ้าคลุมมันก็จะหมุนได้ไกลขึ้นอย่างนี้นะฮะ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้นะฮะสามารถยกขึ้นยกลงได้นะฮะ สังเกตว่าจะมีข้อตรงนี้นะฮะ ก็อ่ะ เดี๋ยวอ๋อนี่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 พอยกยกขึ้นนี่นี่ตรงนี้จะเป็นแกนหมุนนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวนะ อ่ะ ประมาณนี้ยกขึ้นก็จะประมาณนี้ แล้วก็พับลงก็ อ่ะพับลงก็จะประมาณนี้นะฮะ ค่อนข้างเป็นแบบ figure ที่ค่อนข้าง fix ตายตัวพอสมควรนะอ่ะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะฮะ หมุนได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ กางได้ประมาณนี้นะฮะอ่ะสูงกว่านี้ก็ได้ อ่ะได้สุดแค่นี้นะฮะ แล้วก็ลงประมาณนี้ นะครับ อ่ะ แล้วก็มือนะฮะหมุนได้รอบนะฮะ มันจับลำบากนิดนึงนะฮะ นะฮะก็หมุนได้รอบนะครับ ก็อ่ะถ้าสังเกตดีๆตรงนี้นะฮะไอ้ตรงไอ้ตุ่มๆตรงมือนะฮะก็จะมีทาสีเงินเล็กๆไว้ด้วยนะฮะซึ่ง นะฮะก็ถือว่า <laughs> มันพิเศษมากเลยนะฮะแต่ว่าอันนี้มันจะมือจะหมุนยากนิดนึงนะฮะก็ เนี่ยนะฮะก็มันติดกรงเล็บอ่ะนะฮะ อ่ะหมุนหมุนได้รอบนะ มือข้างนี้ก็คงไม่ต่างกันนะครับผมก็หมุนได้รอบเหมือนกันนะฮะ หมุนให้ก็ดูคร่าวๆนี้ก่อนมันหมุนยากนะครับผม แล้วก็ขานะครับเดี๋ยวนะอ่ะขาตรงนี้มีแกนขยับอยู่นะ ยกได้ประมาณนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวถอดผ้าคลุมออกก่อนง่ายง่ายสุดนะฮะอ่าเตะไปข้างหลังได้ประมาณนี้นะครับ ยกขาออกข้างนะฮะนี่สองข้างเลย ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะจุดขยับสองข้างนี่รู้สึกจะไม่เหมือนกันนะ อันนี้ล่ะเตะได้ขนาดไหนเตะได้ขนาดนี้นะฮะ เตะข้างหลังก็จะประมาณนี้นะครับ ได้แค่นี้นะฮะ แต่ละข้างนี่มันเหมือน อ่า ออกแบบต่างจากกันนะครับผม แล้วก็ข้อพับตรงนี้นะฮะ อ่า สุดได้แค่นี้นะฮะ แล้วก็พับได้แค่นี้นะครับ ถือว่าขยับได้น้อยนะ เหมือนจะเยอะแต่แต่แต่น้อย อันนี้ก็ดันสุดจนขาเหยียดเลยนะ แต่ว่าตอนพับนี่ก็ได้ประมาณนี้นะฮะ เก้าสิบองศา แค่นี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงเท้าเนี่ยขยับไม่ได้ แล้วก็เอว เออ ลืมไป ลืม ลืมเอว ได้รอบนะ อ่ะ แค่นี้ละ ประมาณนี้ ไม่มากไม่น้อยนะครับ มาดูส่วนสูงของ Action Figure ตัวนี้กันนะครับผม ส่วนสูงก็จะอยู่ที่ราวๆนะครับ ก็ ประมาณ สิบ สี่จุดแปด เซนนะครับ เกือบ สิบห้า เซน เกือบ หก นิ้วนะครับผม เทียบกับ เอ่อ Snake Beat นะครับผมก็เตี้ยกว่านิดนึงนะ นิดนึงจริงๆนะฮะ แต่ก็ไล่เลี่ยกันนะครับผม เทียบกับพวกเต่า ninja นะฮะ ส่วนสูงก็จะเฉลี่ยอยู่ประมาณไหล่ของ SHREDDER นะครับผม ก็จบลงที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการรีวิว SHREDDER นะฮะ สองพันสาม Limited Edition นะฮะ จากงาน เอส ดี ซี ซี นะครับผม ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็สามารถกดไลค์ Subscribe กันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องด้วยนะครับ Hobby and Nerd คลิปนี้ก็จบลงไปเท่านี้ ขอให้ท่านประสบโชคดีมีมันนี่ใช้ สวัสดีครับ